กำหนดมาเลยครับเพื่อให้เขาไปพิจารณาในการสู้คดี
เมื่อคืนนี้คลิปชิ้นที่ 3 ความยาวประมาณ 5 นาทีถูกเผยแพร่ออกมาค่ะ
จริงผมไม่ใช่นี่ครับ ถ้าผมพิจารณาสู้คดี
ปรากฏภาพการแต่งกายและสถานที่คล้ายกับคลิปที่ 2
ว่างเลยวงเงินแต่เราเพื่อว่าตันตั้งกำหนดย้ายผมได้ประกันได้ก็ตันตั้งมาเลยว่าวงเงิน
ที่นายเชาวลิตทองด้วงเคยเผยแพร่ออกมานะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเนื้อหาที่พาดพิงไปถึงศาลยุติธรรมในการพิจารณาอนุญาตประกันตัว
ล้านร้อย เพื่อไม่ให้ผมได้ประกัน ถ้าผมห้ามาได้ก็ เอาเลยครับ
ซึ่งนายเชาวลิตเปรียบเทียบกับความผิดของนายสิทธิเดชทรงเดชะหรือนายจรวด
ไอ้เงื่อนไขตามที่ว่าได้ประกันติด EM ก็ผมยอมผมเขียนไปแล้วครับว่าติด EM ก็ได้
ซึ่งเป็นคนยิงตำรวจบาดเจ็บค่ะ
ยินยอมให้ติด EM แล้ววางลักทรัพย์ประกันตัว ตันหนึ่งได้มีความเป็นธรรมไหมคือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ศาลนะครับ ผมอยากเรียน ประธานศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์และก็ศาลชั้นต้นของจังหวัดพัทลุง ผมตอนนี้ตัวคดีครับผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว ผมตามว่าคนอื่นจะรู้ว่าตัวคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ประกัน สาเหตุได้กับที่ได้ประกัน แล้วคนอื่น เขาก็ได้ประกันหมดแต่ผมคนเดียวไม่ได้ประกันตัวเพราะผมถูกกันแกล้งใช่ไหมครับมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วผมอยากถามว่านั่นครับวงเงินนั้น ว่าไงก็ประกันตัวกับผมนี่ทำธุรกิจ ซื้อรถมา ติดเด้เราไปกู้ มีอยู่ร่วมรถนุกก็แจ้งความอยู่ไม่ได้ตรง ขึ้นรถไอ้กับลูกกา ตรงไอ้ก็ไม่เท็จตัวต้องเจ๊งครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ 2 กรกฎาคม 2562 ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุค่ะ ไล่เรียงเหตุการณ์กันไปแบบนี้ เหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสังกัดภูธรภาค 8 จำนวน 7 นาย เข้าไปเปิดปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปหาบุคคลที่ได้การข่าวตามเรื่องของยาเสพติดมา แต่ปรากฏว่าหาบุคคลนั้นไม่พบ ก็เลยขยายผลมาที่จังหวัดพัทลุงมาที่ตัวนายจรวดหรือว่านายสิทธิเดชซึ่งเป็นหนึ่งใน2คนที่ปรากฏอยู่ในการข่าวว่าครอบครองยาเสพติดค่ะ พอไปที่บ้านของนายจรวดที่จังหวัดพัทลุงแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำรวจพื้นที่ 9 ในทางกฎหมายเนี่ยค่ะสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่ไหนก็สามารถจับกุมได้ทั้งประเทศ แต่ก็จะต้องมีขั้นตอนที่ต้องแจ้งไปยังผู้บังคับบัญชาก่อน แต่ในกรณีนี้ทำให้มีคำถามอย่างมากนะคะว่าทำไมถึงไม่ได้ของกลาง ถึงไม่ได้ตัวนายจรวดไปทำบันทึกให้กับพนักงานสอบสวนที่อยู่ในสน.ท้องที่ และนายจรวดก็กล่าวอ้างว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ชุดนี้มีการรีดไถเงินเขาเกิดขึ้นจำนวน 1,500,000 บาท นี่เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะคะ แต่จากเหตุการณ์แรกค่ะนำมาสู่เหตุการณ์ที่2เหตุการณ์ที่2เนี่ยเป็นการวางแผนหลังจากที่นายจรวดติดต่อไปที่ญาติเพื่อขอความช่วยเหลือ กลุ่มญาติของนายจรวดก็ติดต่อไปที่อัยการบใบไม้และกลุ่มผู้กว้างขวางในพื้นที่ค่ะ จากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้กว้างขวางก็ มีนายแป้งเข้ามาร่วมในการวางแผนที่บ้านอัยการบอใบไม้ด้วยจนนำมาสู่การชิงตัวนายจรวดมาจากชุดจับกุมนะคะแต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่น่าติดตามก็คือในคำให้การของตำรวจภูธรภาค 8 นะคะระบุว่าเมื่อจับนายจรวดจากบ้านที่พัทลุงแล้วเนี่ยมีการตรวจค้นพื้นที่พบปืนแต่ไม่พบยาเสพติด จึงเป็นเหตุผลให้ต้องขับรถพาไปในหลายสถานที่ของอำเภอควนขนุนซึ่งนายจรวดอ้างว่าจะให้หัวหน้าแก๊งเอายาที่เหลือมาส่งให้ค่ะ นายจรวดถูกศาลพิพากษาว่าพยายามฆ่าแต่เจ้าพนักงานแต่ไม่ใช่เจ้าพนักงานนะคะเพราะว่าในชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ยได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าเจ้าพนักงานชุดนี้นะคะจากภาค 8 เนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็คือผิด157และมีหลายคดีที่นายจรวดเนี่ยรอการลงโทษอยู่แต่สุดท้ายปรากฏว่าเขาก็ได้รับการประกันตัวแล้วก็ปรากฏภาพอยู่ในสังคมในปัจจุบัน เหตุการณ์ในวันชิงตัวที่ปรากฏอยู่ในคำพิพากษาของศาลพัทลุงเนี่ยได้อธิบายพฤติกรรมของแต่ละคนไว้แต่ไม่ได้ลงโทษใครค่ะเนื่องจากทั้งหมดไม่ได้ถูกฟ้องโดยอัยการมีเพียงนายแป้งที่อัยการฟ้องในข้อกล่าวหาร่วมกันปล้นทรัพย์แต่พอมาถึงในชั้นศาลศาลพิจารณาจากพฤติกรรมแล้วระบุว่าเป็นการลักทรัพย์จึงเป็นคำถามเรื่องของการเอาผิดจากพฤติการของแต่ละบุคคลที่นายแป้งตั้งคำถามไปถึงการใช้ดุลพินิจของพนักงานอัยการในคดีค่ะ